นี่ครับพี่น้องครับนี่ปุ้ยใหม่ล่าสุดนะครับ แฮงดีคักปานหยังครับผมเนี่ย สำหรับรถปั่นนานะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ
สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นรถแทร็กล้อยางนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นพิเศษเลยสำหรับรถรุ่นนี้ของแชมป์นะครับ ก็คือจะเป็นแทร็กยางแบบสามเหลี่ยม
ครับ
ชื่อรุ่นว่า CF นะครับ 1052 นะครับ ขนาด 105 แรงม้านะครับ 4 สูบนะครับตัวนี้นะครับที่
ครับ
105 แรงม้า ใช้โรตารี่ในการปั่นนานะครับ อยู่ที่2เมตร40เซนติเมตรนะครับมารวมราคาเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ที่เปิดตัวกันอยู่ที่
ครับ เอาครับผมนี่เบื้องต้นทักทายกันก่อนครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ เรามายังแปลงทดลองนะครับหรือว่าแปลงสาธิตนะครับ ในการปั่นนาของเราครับผม พิกัดนี่อยู่บ้านสำโรงครับหรือว่าบ้านสมโฮงเนาะ ตำบลยางท่าแจ้งนะครับอำเภอโกสุมพิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามเนาะครับนี่เนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับผมรถปั่น จากแชมป์ของเราครับ มื้อนี้นะครับก็มาทำการทดสอบนะครับในภาคสนาม เกี่ยวกับเรื่องของการปั่นนานะครับให้พี่น้องป้องปายนะครับได้เบิ่งกันเนาะพิจารณากันนะครับ ซึ่งเบื้องต้นนะครับการปั่นในครั้งนี้นะครับผมนี่คนที่เป็นคนขับนะครับหรือว่าโชเฟอร์นี่ เป็นลูกค้านะครับเพิ่นสิจองเพิ่นสิซื้อในมื้อนี้ครับเพิ่นก็เลยทำการทดสอบนะครับ ในการขับล่องเบิงนะครับว่าสิเป็นจังไดนะครับสมรรถนะ ของเครื่องยนต์นะครับเรื่องของการปั่นนะครับผมนี่ สิเป็นจังไดนะครับเพิ่นก็เลยทำการทดลองนะครับ ในการปั่นนะครับผม ผลปรากฏว่านี่ครับผมนี่หลังจากที่เพิ่น ได้ทำการเกี่ยวเข่านาปังในรอบที่สองออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผลปรากฏว่าต่อเฟี้ยงครับนี่ บ่ทันได้จูดอยู่ครับพี่น้องครับนี่ จูดก็บ่ได้เนื่องจากว่าฝนตกเลงครับช่วงนี้เนาะ ดังนั้นนะครับต่อเฟี้ยงก็เลย บ่สามารถสิจูดสิเผาได้เนาะ ก็เลยสูงพอสมควรครับพี่น้องครับนี่เนาะ ผลปรากฏว่าการปั่นของเฮาเนี่ยปุ้ยดวกดีคักปั่นยังครับผม ซึ่งมีบางยี่ห้อนะครับ บางรุ่นเนาะบ่สามารถสิไปได้เด้ครับพี่น้องครับนี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งตอเฟียงหลายๆแบบนี้ แล้วก็สองนะครับ ดิน เป็นดินท่าม เป็นดินตมเป็นดินเลนแบบนี้นะครับผมเนี่ยน้ำเลิกแบบนี้นะ บางยี่ห้อนะครับบ่สามารถสิไปได้เลยครับพี่น้องครับ แต่ว่ารถแชมป์ รถปั่นแชมป์รุ่นใหม่ล่าสุดของเราเนี่ยครับผมเนี่ยอุ้ยปั่นดีครับปั่นยังครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับรอบแรกเนาะเอา เบิ่งอยู่ข้างคันแท่หน้าครับนี่พี่น้องป้องไปนะครับ มาเป็นขวัญกำลังใจให้กันเนาะ และนอกจากนั้นนะครับ เพิ่นก็สิได้มาทำการทดสอบสมรรถนะนะครับของเครื่องยนต์นะครับสำหรับรถปั่นรุ่นใหม่ล่าสุดของเรานะครับผมเอามาพบกับน้องเอโต้ของเราได้เลยครับผมสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคัรับสวัสดีนะครับ
บสวัสดีครับผมดีครับเอาอยากให้น้องเอโต้นะครับพูดถึงเรื่องของรถแชมป์
ครับ ครับ
รุ่นใหม่ล่าสุดของเราครับรถปั่นนาของเราครับผม
สวัสดีครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรถแทร็กล้อยางนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นพิเศษเลยสำหรับรถรุ่นนี้ของแชมป์นะครับ ก็คือจะเป็นแทร็กยางแบบสามเหลี่ยม
ครับ
ชื่อรุ่นว่า CF นะครับ 1052 นะครับ ขนาด 105 แรงม้านะครับ 4 สูบนะครับตัวนี้นะครับที่
ครับ
105 แรงม้านะครับ ใช้โรตารี่ในการปั่นนานะครับ อยู่ที่2เมตร40เซนติเมตรก็รถตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์แบบ shuttle นะครับ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังนะครับเป็นแทร็กแบบสามเหลี่ยม จุดเด่นของแทร็กสามเหลี่ยมนะครับก็คือ
ครับ
สามารถลุยในพื้นที่หล่มลึก นะครับนะหรือเป็นพื้นที่เหลวนะครับ โดยที่หน้าแทร็กเนี่ยจะไม่ได้จมไปในดินทั้งหมดนะครับ จึงทำให้สามารถลุยหล่มลึกได้ดีครับผม
อ๋อ ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งดินที่เป็นดินเลนดินตมดินโคลนแบบนี้ดินทามแบบนี้
ดินเลนดินตมใช่ครับ ใช่ครับหัวหน้าครับ
อันนี้นี่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการขับหรือเปล่าหรือยังไงครับ
อันนี้เป็นลูกค้าที่ลองอยู่ตอนนี้เป็นลูกค้า
อ๋อลูกค้าในการทดลองเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้ลงมาจะเป็นอีกลูกค้ากำลังขอไปลองอีกคน
อ๋อ ลูกค้าอีกคนนึงนะครับที่เพิ่นจองไว้ครับพี่น้องครับนี่กำลังสิทำการทดสอบนะครับ
ครับ ครับผม
ในการที่จะขับนะครับ
ครับ
ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ได้ครับ
เราไปดูใกล้ๆกันไหม
ได้ครับได้ครับ
นี่ครับพี่น้องครับนี่ เอานี่ครับพี่น้องครับนี่เข้ามาเบิ่งกันใกล้ๆครับผม
ครับผม ห้องโดยสารก็จะเป็นตู้แอร์ให้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบตู้แอร์
โอ้ air condition บ่นี่
เป็น air condition ให้เลยครับ
โอ
ตัวนี้ครับส้บายฮะทำงานกันแบบสบายเลยครับ
นี่ครับผม ครับผม
นะ ก็จะเป็นเกียร์แบบ shuttle นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง
8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง
ใช่ครับ
ครับผมเอาขึ้นไปดูครับพี่น้องครับ โอ้นี่ห้อง air condition ครับ นี่ครับพี่น้องครับห้อง air condition
ครับผม
อ้าวเอาขึ้นมาครับ
ครับก็นะฮะตัว
หนึ่งคือห้อง air condition
การขับเคลื่อนจะเป็นระบบพวงมาลัยแบบนี้นะครับอาจจะไม่เหมือนกับตัวของรถเกี่ยวข้าวนะครับ
ครับ
หรือว่าเป็นแมคโครนะครับ
ครับ
ตัวนี้มันจะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบพวงมาลัยนะครับ
แบบพวงมาลัยเนาะ
วงเลี้ยวได้ถึง360องศาเลยนะครับ
อ้าวครับที่บอกว่าเกียร์เมื่อกี้นี่คือยังไงนะ
ถ้าปั่นก็จะเป็นดิจิตอล เกียร์ก็ตัวนี้ฮะจะเป็น 8หน้า8หลังก็ใส่เกียร์หลักแล้วก็เดินหน้าถอยหลังเป็นตัวนี้ตัวเดียวเลย
อ๋อ อ๋อนี่ครับพี่น้องครับเนาะ
นี่ฮะก็จะเป็นแผงแอร์เป็นห้องโดยสารเป็นตู้แอร์แบบนี้เลยครับ
อ๋อครับ เย็น
เย็นสบายครับผม
ขณะที่ทำงานเย็นสบายเนาะ
ได้ครับ
ไม่เปื้อนด้วยเนี่ยไม่เปื้อน
เดี๋ยวให้ลูกค้าลอง
อ๋อครับครับเอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวเนาะ หลังจากที่ เบิ่งข้างในแล้วนะครับเอาดูข้างนอกอีกครั้งหนึ่งก่อน เอาดูข้างนอกอีกครั้งหนึ่งเป็นยังไงบ้างนะ
ได้ครับ
เอาเลยเลย นี่เหรอรุ่นอ่ะ
ครับ
CF
CF 1052ครับรุ่นนี้
1052 อ๋อครับผม
เอาละพี่ลุยเลย
นี่ครับเป็นลูกค้าอีกผู้หนึ่งครับผมนี่เพิ่นได้ ทำการสั่งจองไว้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาที่บอกว่าอะไรนะแท็ก
อันนี้แท็กยางเป็นสามเหลี่ยมครับนี่ฮะจะเป็นแบบนี้เป็นแท็กล้อยางแบบสามเหลี่ยมครับ
อ๋อแท็กสามเหลี่ยม แท็กล้อยางแบบสามเหลี่ยมครับพี่น้องครับนี่เนาะ โอ้เอาไปแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย ปลา ครับ นี่ครับพี่น้องครับนี่ ชาวนามือฉมังนะครับของพี่น้องปองไปนะครับทาง อำเภอโกสุมพิสัยนะครับอีกท่านหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ได้ทำการสั่งจองไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับเนี่ย เราทำการทดสอบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในนาที่เป็นลักษณะ
นาลม
นาลม
นาลมครับ
น้ำลึกๆแบบนี้
น้ำลึกใช่ครับนาลม
ดินทามดินเหนียวแบบนี้
ครับโดยสภาพที่ว่าส่วนใหญ่คือรถตักรถโทษทีครับเป็นรถไถล้อยางเนี่ยก็ไปได้ลำบากนะครับรถแท็กพวกนี้ก็สามารถที่จะลุยได้นะครับวิ่งผ่านได้นะครับ
ครับ เอาครับน้องเอโต้ครับตอนนี้มีพี่น้องเกษตรกรนะครับที่มานั่งชมนะครับการสาธิตอยู่ตรงนี้นี่
ครับ ครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้สนใจอย่างมากเลยนะครับ
ครับผม
การสั่งจองนะครับแล้วก็การจัดซื้อต้องทำไงครับผม
ก็ถ้าลูกค้าสนใจตอนนี้ก็นะครับประสานเข้ามาได้นะครับถ้าลูกค้าที่เป็นแฟนคลับของแชมป์อยู่แล้วจะรู้นะครับช่องทางตามติดต่อของเรานะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเว็บไซต์นะครับ www นะฮะ
ครับ
champthai.com นะครับก็เข้าไปดูได้ตัวแทนจำหน่ายทั่วไปนะครับหรือว่าโทรตรงไปที่เบอร์ 0562215555 นะครับนะเบอร์สำนักงานนะครับใหญ่ได้เลยนะครับสำหรับรถแท็กตัวนี้นะครับหรือว่าพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนะครับอาจจะได้รับข่าวสารทางด้าน
ครับ
Facebook นะครับก็จะเป็นเพจของรถแทรกเตอร์แชมป์นะครับก็จะมีรีวิวของรถตัวนี้ลงอยู่นะครับหรือว่าเรายิงไลฟ์สดนะครับทางช่องทางไหนก็ตามนะครับก็ติดต่อเราเข้ามาทางช่องทางนั้นได้เลยนะครับหรือจะเป็นช่อง
ครับ ครับ
YouTube ก็พิมพ์ไปเลยว่ารถแทรกเตอร์แชมป์นะครับก็จะเป็นช่องเฉพาะเลยนะครับนะหรือว่าจะเป็น
ครับ
LINE แอดนะครับได้ทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียงนี้นะครับสนิทกับทางพี่เชี่ยวชาญก็นะครับสอบถามเข้าไปได้นะครับกับทางพี่เชี่ยวชาญนะครับผม
ครับ เอาครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ น้องเอโต้เป็นอย่างสูงครับผม ครับผม เอาครับ พี่น้องป้องปายนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับผม ทีมงานรถปั่นแชมป์ของเฮานะครับ กำลังไปงานนาอีกงานนาหนึ่งครับ ทั้งพุ่นนะครับ ในการทดสอบเนาะ เอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะสั่งจองนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของรถปั่นแชมป์ใหม่ล่าสุดของเรานะครับ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับผม ก็ประสานงานมาได้นะครับ ทางคุณอ้อยแอ้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ ผมสิลงให้นะครับ อยู่ทางช่องเนาะครับนี่เนาะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้สามารถติดต่อประสานนะครับผม หรือบ่ซั้นก็ติดต่อที่หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม 065 ครับ 049 5999 นะครับ เอาจังไดก็ประสานกันเข้ามากันแล้วกันนะครับผม เอาครับ สำหรับวันนี้ครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมกับน้องเอโต้นะครับผม จากแชมป์ของเรานะครับ ขอลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ ผมสิไปเบิ่งอีกงานนา งานนาหนึ่งเนาะ ที่เพิ่นสิทำการทดสอบนะครับ ก็เป็นลักษณะนาทามแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอา สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม อุ้ย มึงนะครับ เรียบดีคักปานหยังครับพี่น้องครับ